ครับเดี๋ยววันนี้จะพามาดู การเจาะบัตร เจาะสะดือน้ำนะครับผม ดูซิว่าน้ำจะออกดีหรือเปล่านะครับ น้ำออกแล้วนะครับผม ถึงทรายข้างล่างแล้วนะครับ นี่ครับผม พาท่านผู้ชมมาดูนะครับ ดูว่าวันนี้จะเสร็จหรือเปล่านะครับผม เพราะว่าท้องฟ้าก็เริ่ม ดำแล้วนะครับ กลัวฝนจะมาอีกนะครับผม เริ่มมืดมาแล้วนะครับ เราเลยต้องเร่ง ทำให้เสร็จนะครับวันนี้ เพื่อฝนจะมาอีก โอ้น้ำออกดีมากเลยนะครับนั่น นี่ครับ หน้างานของเราเราก็ ก็ประมาณนี้แหละนะครับ คอยขึ้นอย่างเดียวนะครับผม ต้องลงไปขุด เพื่อจะให้น้ำ อยู่จริงใช้ได้จริงนะครับ ใช้ประโยชน์ได้จริง นะครับกับทีมงานเสียเสมรถขุดนะครับผม นี่นะครับ การทำงานของเราก็จะประมาณนี้แหละครับ <laughs> ทักทายครับผม เสียเซมเสียเซมครับ มาเรียนรู้วิชานะครับผม การขุดแบบไหนอะไรยังไงนะครับ ผมก็มาเรียน มาเรียนเหมือนกันนะครับ มหาวิชา ลึกมากเลยนะครับเนี่ย ส่วนฝั่งนี้นะครับนี่ครับชั้นแรก หลุมตรงนี้ก็น่าจะไว้ ให้เจ้าของสวนปลูก บัวนะครับ นี่นะครับ ชั้นแรกอันนี้ชั้นสองนะครับ ก็เราลงไปขุดสะดือน้ำอีกนะครับผม ข้างล่างนู่น โอ้น้ำออกดีมากเลยนะครับ แป๊บเดียวกับเต็มพื้นแล้วนะครับผม ส่วนคันเล็กก็อยู่ฝั่งนี้นะครับ นี่ ทำการบดอัดดินนะครับผมอัดขอบข้างทาง นะครับ ทีมงานเรา เหยียบอย่างเดียวครับย่ำอย่างเดียวเลยครับ เพื่อให้ดินมันแน่นนะครับผม นี่นะครับ หน้างานวันนี้นะครับผม ก็ประมาณนี้แหละครับ ส่วนมากก็จะ มาลงอยู่ตรงนี้นะครับผม เพื่อที่จะเอาให้เสร็จ โอ้น้ำออกดีจังครับ เกือบเต็มพื้นแล้วนะครับน้ำ ไหลแรงมากเลย ออกดีมากเลย มานั่งขโมยวิชานะครับผม วันนี้รถสามคันสามคนนะครับผม ได้อยู่กันคนละคันนะครับ น่าจะตามทันนะ ฮะ โอ้ โอ้เจอท่อน้ำไหลครับ โอ้ โอ้ทะลุออกจากทะลุออกจากบ่อนี่นะครับผม โอ้เจอท่อเจอเจอท่อน้ำใหญ่ครับ <laughs> โอ้ นึกว่าขุดไปเจอตาน้ำใหญ่ๆนะครับผม แต่ได้มันรั่วออกจากนี่นะครับ <laughs> โอ้ไหลอย่างแรงเลยครับ <laughs> เรานึกว่าเจอตาน้ำใหญ่นะครับ ที่ไหนได้มันทะลุออกจากบ่อเล็กนะครับ <laughs> โอเคนะครับผม เดี๋ยวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวจะ อัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ